หมกปีเหรอคะ
หมกหัวปี
สวัสดีครับพี่น้องครับ
หมกหัวปี
หมกหัวปลีใส่หยังแม่
ใส่หมูนี่
ติ
นี่ว่าได้หมกแต่ว่าสิกำลัง
โอ้นี่เด้อ้าย
แต่ว่าแมงวันหลายหลายอยู่ไสก็หลาย
แมงวันหลายแง่นี่ล่ะจะมาฝ่าไทยแล้วสิปิดไว้
เอาถ้วยเอาถ้วยมา
นี่ครับนี่ครับนี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะปิดไว้
หนมปลีใส่หมูนี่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 อันนี้
แล้วเราก็เอาไปนึ่งเหรอคะ
จ้าอะไรกระมกแล้วไปหนึ่ง
ครับ หมกแล้วก็เอาไปนึ่งมุมปึ๊บ
อ่ะ
นานแล้วแล้ว
น้องนุชล่ะคะไปส่งลำเพลินเหรอคะ
ฮะ
น้องนุชส่งลำเพลินเหรอ
จ้าจ้าไปส่ง
อ้ายครับ
แสดงว่าจะหลายเนาะพี่น้องเลย
เป็นได้เฮา
ไม่ผมเอาถ้วยไป
มื้อ มาแม่มาแม่สิไปจานกันมาเด้
โอ้ถ้วยหน่อยโพด
จานเอาจานนี้อ้าย
เอออาจารย์ไป
สามบ่เท่าไหร่
เออสาม
สามมื้อนี้เฮามีแนวกินนะครับ
แต่ว่าถ้วยใหญ่ๆไม่บอก
อ้ายมานั่งผีซะมันแดด ผมร้อนแหมนี่แหมเอานี่ซะ
เออเออ
ครับพี่น้องบ่แม่นหยังดอกมันมันแดดแหมมึงเนี่ย
เขาสั่งยังมาแต่ว่า
โอ้เจ้าของเป็นผู้ไปซื้อเพิ่นสิรู้จักนำเจ้าเนาะ
เอาหลายอยู่ว่าสวยอย่างเงี้ย
โอ้ถ้วยใบเดียวถ้วยใหญ่
โอ้ย พี่น้องมันมันซื้ออิหยังมาเนี่ยอ้ายอยู่ไสขายตั้งกล้องเจ้าน่ะขายตั้งกล้องเจ้าอยู่ไสบ่ได้เอามานำ
แล้วก็ถ้วยน้อยๆมาก เดี๋ยวรถ
พอดีครับเนาะ
แนวแสบเด้อนี่เอาเขาจะปนั่งขุด
มันแดด
เออนั่งนี่เอ้า
เดี๋
นี่ละนั่ง
แดดคือกันแม่
ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาให้
บอบอนั่งนี่ละ
บ่ว่านี่แม่ครับพุทธมา
มาง่ายมาก
เดี๋ยวก่อยก็มีกัน
เอาเอา
นะครับบ้านๆอีสานบ้านเรา
โอ้คืออยาก
เอ้ยออมเนื้อวันนี้พูนออมเนื้อ
โอ้
ก่อยหอนๆมันก็เบิดเท่านั้นจะได้น้ำฟองอุ้ย
นี่พี่น้องครับ มื้อนี้ครับ เมนูถือว่า อันนี้อ่อมม้ามแม่นบ่ที่อ้ายว่ามึงแม่นบ่เรา
อืม
เอาตักอนุญาตตักแล้วเด้อค่ะ
เว้าก็ได้กินโลด เอาเลยครับเอาเลยโอ้นี่แก้วครับพี่น้องครับผักบัดนี้มาครับพี่น้องเอ้ยลมดีเนาะมื้อนี้เนาะยามหนาวเหรอ
จังเลยจังเลย คืออยากนะ อืม
นุ่มแรง
ฝูงบินต่ำฝูงบินต่ำ
เอาไงวันมามามา
แซ่บแซ่บ มาใจบ้านมาก
ผม
กินลาบเขาจะได้มีโศกมีลาบ
บ่
เขาจะได้มีลาบลาบคมลำพอดีแซ่บพี่น้องคำใหญ่ๆ
เฮ้ย
อืมอืม
พู้นน่ะเฮ้ยฝูงบินต่ำบินต่ำก็สิแม่นหลายแม่มาแม่
จะไปนอนแล้วเหมือนเด้อ
เป็นหยังคือว่างั้นถ่ายคลิปอยู่เบิดมื้อจั่งซี้บ่จั่งใดคือว่างั้นอาห่าเว้าให้คนอันนั้น
อุ๋งอิงกำลังมา
ติตายพี่น้องท่าเบิ่งเด้อครับผม
คันมึงนอนมึงเสียใจหรอ
อย่าง
เจ้าก็รู้จัก
อิงกำลังมา
ว่า
เจ้าก็รู้จักปลุกผมแหน่แหมอาสุอักคักหลายแหม
ยิงกำลังมา เอ้ย
ครับครับ
มา มามามา
โอ้ย ปวดแล้ว
อันต้องซื้อแนวติดแมงวันเด้อบ่มีอันเพิ่นเอามาแต่พุ่นสองอันบ่แม่นเพิ่นติดเบิดเลยแต่ว่าหาคือบ่ซื้อของตัวนั้น
คักแน่พี่น้องพี่น้องครับ
ไปซ้อมซื้อมาเลยอืมแซ่บๆๆเนื้อแดด
แซ่บจัง
สิ้นหลอด
เนื้อแดดเดียว
ซื้อมาให้กินโดยเฉพาะ
เราก็ได้กินนะครับ บ่เราบ่ได้กินแต่
สิ้นหลอดก็คักได้
อืมกินเหล้าก็แซ่บ
เนาะ
เด้อพี่น้องเลย
เพิ่นบ่กินเนื้อเนาะคือบ่ได้กิน
ประการเลี้ยง
อืม
อ้อมมามเลี้ยง
อืม
ก้อยเนี่ยเด้อมือนี่
อืม
ทอดเนี่ย
มา
แม่ค่ะขยะเอาไว้ไหนคะแม่
จ้ามากินข้าว
อืม ไม่มีก็
เอาสิว่างหันเลย
มามา
เอาอืมมาเลย
อะไรอ่ะ
เอามาเลย เวลาจะไปสิมว่าจะไปสิมอยู่กินข้าวก่อนนะ
แดงแดงเลยนะเนี่ย
ก็คือวางอาหารก็ได้
อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรซอยจุเหรอ
ได้
จ้าซอยจุ
กินเป็นบ่
อืม
อันนี้เนื้อกิน
อืม
เนื้อจ้ะ
และอันนี้ล่ะคะน้ำน้
อ้อม
หอมเนื้อ
ำอ่อมเนื้ออ๋อ
หอมเพี้ย
พอดีแบบไม่กินเนื้อกินหมูบอกให้ไป
บ่
อมมาก
หอมเพี้ย
น่าอร่อยเนาะ
อร่อย
แต่กินเนื้อ
บ่
เยอะมาก
อืมเนาะ
คุณครับ
ก็บอกเลขเลขออกแล้วเด้อหกหาศูนย์พะนะ
กินเขาวนำกันครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์
ก็จะแมันมาบอกหลายโตหายก็จะซื้อหาศูนย์กับสามศูนย์นี่แหละน้อยใหญ่
โอ้คุณ
อืมแต่ว่าหกหาศูนย์เลขดังได้เลขนายกรถรถนายกน่ะห้าหกศูนย์ห้าทะเบียนรถ
บ่
น้องดาหวันก็มา
มันนั่งที่ไหนนะ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีให้สุขคนครับสวัสดีครับ
เนี่ย
อืมพอแล้วพอแล้ว
ผม
แล้วล่ะ
กินแล้ว
เฮ้ย
กินน้ำแล้ว
พี่กานต์ชัย วันนี้เฮงเฮงรวยรวยๆ ครับผม เรา เราพาไปเสื่อนอ้อมม่ามกับหลับ
ว่าอยู่
ก้อยเลือด
ถ้ากันเสียไปใส่ไปกินก๋วยจั๊บบ่คือบ่เอิ้น
ซีนหลอด
เสียศูนย์
บ่มันนั่นเสียสุขภาพจิตสองมื้อแล้วแหมไปเก้อแหม
เสียศูนย์คอเตอร์
เมื่อเช้าได้ไปบ่บัดนี้
บ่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 ตั้งเป้าไว้เลย
บอบอไปเลย บ่ตั้งเป๋าเลย
ไปกินทางไหนเลยค่ะ
สิกิน
แม่น
อันนี้เพิ่นตั้ง
โอ้ยว่าเราไปดูเราไป
อันนี้เพิ่นสิกินนั่นออมเพียเด้อจ้ะ
อ๋อบ้านกับบ้านกับบ้านยังไง
บ่ก็คืออยากออมมากแล้วเนาะยิ่งใหญ่ไปโรงเรียนติ
ค่ะสู้สู้สู้ลงมากเลยเต่า
แซ่บๆนำกัน
เนาะ
สวยๆ
โอ้ย
เนี่ยจั่งซั้นแหล้ว
เมื่อเช้า
ไขกระดูกบ่ดีแล้วเจ้า
โอ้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 
ธรรมดาล่ะเนาะก็ตามวัยตามอายุคือว่าหั้นล่ะ
อืมแล้วยางอยู่
<laughs> ย่างอยู่เบิดมื้อ <laughs> ย่างอยู่เบิดมื้อแม่ว่า
ยางดูแล้วยาง
ยายก็ยังมายางอยู่โอ้มายางก็บ่ได้
เป็นหยังเนาะย่างอยู่มันน่ะ
เก็บน้ำมูลเนี่ยละยาย
มันก็ไปอุ้มน้ำแพนไป ยางกลับมาคือเขาจะปวดสิตายแล้ว
ขอบคุณค่ะเฮงเฮงเฮงเด้อเจ้าภาพ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ชาร์จแบตไว้ด้วยไปนอนไปนอนไป
โดยเนาะ
ไปนอน
มันไล่แต่คนไปหานอนเด้อเดี๋ยวนี้
ลูกสาวเขาจะมาหรอไปนอนไป
บ่ายสองพู้นล่ะค่อยสิฮอดบ่ายสองบ่ายสาม
ไป เขาต้องถึงนี่เที่ยงเพราะว่าใส่เสียง
โอ้
เสื้อคนในหน้ามาคุยกับเขาหนึ่ง
ผู้ใดมาใส่เสียง
ใส่เสียงคือถ่ายอันนี้ลงถ่ายคลิปใส่เสียงแม่นบ่
ใส่เสียงอยู่ในห้อง
อือ
ซีเกตเพชรบ้านแพงกับหมอลำอันโชว์
มื้อนี้น้องอีกกำลังสิมาครับพี่น้องครับ
ร้องเพลงที่เกียรติเป็นแพง
เขาโกทู่ตั้งแต่เก่ามุกเสาแล้ว
เก้าโมงเช้าจั่งใดหกโมงเช้าก็ว่าแหน่
พูดมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเนาะ
ตัวจากการแนวนี้หนี
อัน อันใดก็คักกว่าหมู่เนาะ
เมื่อนั้นเราเมื่อนั้นตัวเรา
ชมพู่มาติ
เออ
มือปล่อยเพลงชมพู
อ้ายอ้ายแห้งแห้ง
มือคีบบังงอเอาคีบบังคีบงอหมู่บ้านเป็นจังไดบังคีบงอ
มือปล่อยเพลงชมพู
ผู้ใดก็ตั๋วกันแต่ว่าสิติดเหลืองบ่กล้าลงบัดทีนี้ผู้นั้นก็ย้านติดเหลืองผู้นี้ก็ย้านติดเหลืองจั่งบ่พากันกล้าลงบัดนี้ย้านติดเหลือง
คลิปไผ่คลิปงอ
แม่นครับย้านช่องปลิว
เออ
ลงก็บ่เป็นหยังเดะล่ะผมลองลงลองเบิ่งแหม
งานโอ้ก็บ่ได้ลงไปเรียนไปย่างดี
ลง
ลงก็บ่เห็นเป็นหยังบ่ตั๋วกันแหม
บ่เป็นที่เลยที่ของอันนี้หยังก็ของอันเสือบอโจน่ะ
แม่นครับ ติดช่องเดียวนั่นล่ะ
เอ้าเสือบอโจมันคือสีเลย
เราไปถ่ายจั่งใดบุนี่คือติดบุนี่แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายใกล้เดะผมถ่ายไกลไกลห่างห่าง
คือว่าทายอันนี้ทายเพราะผิวเผินเรานี่บ่แม่นเราไปตั้งจ่อทายเลยนะแม่นอยู่ดอกว่าทายเห็นเราเห็นเราเอากล่องเราน่ะหน้าจ้องเลยน่ะนะบ่บ่ไปทางอื่นเลยแหละ
นี่แหล้ว ครับ
มันก็งบง่ายไป
จ้องไอ้งอน่ะนะ
แม่นครับ
ปกติไอ้มันทายเพราะผิวผ่านบ่เป็นหยังเลยเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เราเราเราถือกล่องจ้องอยู่จังซี่เห็นว่าหมูหัวตกหัวตกแล้วก็จ้องไอ้งออยู่จังซี่โอ้ย
หลายหลายมันก็
เออ
มันดูเป็นอนาจารคือใดบุ
เออ จ้องตั้งแต่ไอ้งออย่างเดียวแล้วบ่เราบ่หันไปทางอื่นนะพอเรา
เอาตัวมาตัวมา
จ้อง
ตอนนี้
นะครับพี่น้องครับ
แปดคลิปแล้วจะสามารถ
สำหรับคลิปนี้ฮอตกะลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวยังไงพ้อกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกด
แปดคลิปแล้ว
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อพ้อกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ